ซี เอ็ม บี ค่ะ
ครับ สวัสดีครับม่อนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะศูนย์หรือยังคะหนึ่งสี่ศูนย์แปดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อ๋อ ไม่ครับ ก็คือโมเมนตัมหลักครับ เป็นคิดว่ายังเป็นขาลงนะครับ แล้วก็การฟื้นตัวในช่วงสั้นก็ให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดครับ
ค่ะค่ะเด้งขึ้นมานะฮะ
ครับผม ครับคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นจังหวะที่ตลาดเนี่ยน่าจะถูกขายออกมานะครับ เพราะว่าแรงกดดันจากเรื่องทางการเมืองนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าวันศุกร์ครับ ถึงจะมีความชัดเจนนะครับ
อ๋อที่ว่าออกพรบความมั่นคงหรือใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ครับครับครับคือคือไอ้พรบเนี่ยผมไม่กังวลครับเพียงแต่กังวลเรื่องของ process ระหว่างทางนะครับ ว่ารัฐบาลจะมี step ยังไงต่อไปเกณฑ์มวลชนมาขัดขวางหรือว่ามา protect อะไรหรือเปล่าตรงนั้นมากกว่านะครับมันมันจะมีจังหวะตรงนั้นครับ
มาปะทะกันหรือเปล่าเนาะ
อาจจะไม่ปะทะครับ
อืม
เอามาขู่ก็ได้ครับ เพราะนั้นมันจะสร้างแรงกดดันมากกว่าครับผม
โอ้โหอย่างกับจอมยุทธจอมบูลินวางแผนกันเลยนะ
ไม่มันมันภาพมันเหมือนกับว่าเริ่มชัดขึ้นว่าเออมันจะเอามวลชนเข้ามานะครับผม
อืมอืม อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับครับ
sentiment ของตลาดก็คือปรับใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นยังเป็น corrective ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืมอืมถ้าสถานการณ์นักกลยุทธ์แนะนำแบบไหนคะนักเทรดเดอร์
กลยุทธ์ก็จริงๆถามว่าถ้าช่วงนี้ก็คืออ่ายังไม่เสี่ยงซื้อดีกว่าครับ รอสถานการณ์ชัดเจนดีกว่าครับ
โอเค
แพงหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันผมว่าน่าน่าจะไม่อึดอัด
อืม
เท่ากับรับแล้วติดหรือว่ารับแล้วขาดทุนนะครับ มันจะเป็นภาระเลยครับ
อืม อืมอืมอืมก็ตอนนี้ก็เราเคลียร์ให้หมดก่อนว่างั้นเถอะ
ครับผม ก็คือตอนนี้ตัวเบาๆไว้ก่อนดีกว่าครับ น่าจะปลอดภัยกว่านะครับผม
ค่ะ ไม่ต้องไปแบกอะไรนะฮะ
อ่ายังไม่จำเป็นครับยังไม่จำเป็น เพราะว่าแบกอยู่ก็คิดว่าด้านบนก็เยอะอยู่แล้วครับ ยังไม่อยากแบกเพิ่มครับผม
แต่ภาพตลาดไทยที่เกิดขึ้นในตอนนี้นั้นคือหุ้นกลุ่มสื่อสารกลับยันตลาดไว้นะคะ
ครับเป็นแรงเก็งกำไรในช่วงสั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้จริงๆถามว่า sentiment ของภูมิภาคหรือว่าของในตลาดเนี่ยเป็นยังไงก็คือภาพตลาดต่างประเทศเองก็ยังไม่ได้มีโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับ
เอาเอาเสียงจ่อไมค์หน่อยค่ะไม่ได้ยิน
ภาพของตลาดต่างประเทศเองที่เป็นเพื่อนบ้านเราก็ไม่ได้มีโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่จะให้ SET Index เนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าไม่เห็นสัญญาณที่แบบจะกลับขึ้นไปได้ในเร็วๆนี้ครับ
อืมอืมได้ค่ะ
ดีสุดก็คือเป็น sideway
จ้ะ
ครับ ถ้าแย่ก็เป็น sideway down หรือว่ามีแรงขายออกมาเหมือนอย่างช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี่แหละครับ
เอาอยู่เฉยๆใครมีตังก็จะหาจังหวะเก็บหุ้นนะฮะ
ก็ อ่ะยังครับผมผมยังไม่ได้บอกให้เก็บนะครับ
ยัง
ผมบอกว่าให้ลองดูความชัดเจนครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ให้เก็บครับไม่ใช่ให้เก็บครับ
ยัง พี่พี่ว่าจะเก็บปตท จี ซี แล้วเนี่ย
อ่ะโอเคโอเค
อันดับ
ถ้า พี ที จี ซี อ่ะโอเคดูกันกันนะครับ
ตอนนี้หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์
อ่าหกสิบหกห้าสิบก็มีแรงฟื้นแถวๆหกสิบเจ็ดนะครับ แต่ volume อาจจะยังเยอะไปนิดนึง ก็ถ้าอ่อนตัวลงมาแถวหกสิบห้าอ่ะโอเค เป็นจังหวะซื้อครับผมสำหรับ พี ที จี ซี ใช่ครับ
อืมค่ะอินอินทัศน์ล่ะวูบวูบอยู่
ครับผม โอเคครับ
มาแล้วก็มาเลย เก็บของให้หน่อย
ครับอ๋ออินทัชก็แปดสิบหกครับผมเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านแปดสิบแปดครับ
เหมือนเดิมเนาะอืม
ครับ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 
แล้วทำไมแอดวานซ์มันดีดมาได้ไง เมื่อเช้ามันก็ลดหล่นไปที่สองเจ็ดห้าตอนนี้มันสองแปดหนึ่งอะ
ก็ ครับ จริงๆ ตอนกลางวันผมก็ recommend เป็น sell นะครับสำหรับ Advance ในทางเทคนิคครับผมก็ขอดู สองร้อยแปดสิบสี่ครับ ถ้ายังไม่ทะลุ
สองร้อยแปด สิบสี่ค่ะ
ครับผม ถ้ายังไม่ทะลุกลับขึ้นไปยังมีโมเมนตัมที่จะลงทดสอบ สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผม
ใครจะรอซื้อรอซื้อที่สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ดีกว่าครับ ดีกว่าครับ
อ๋อดีกว่าใช่ไหมสำหรับ Advance นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็ ดี แท็ก Advance นะคะ คุณผู้ชมที่ขึ้นกับปูนนะคะสามตัวสามตัวเด็ด
ครับผม
ในตลาดตอนนี้นะคะ most active แล้วฟิวเจอร์ของคุณมุมคุณว่ายังไง
ครับ ครับผม มุมผมแหละครับ อ่า rebound มาหลุดหนึ่งอ่าเก้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ rebound มาทดสอบที่เก้าห้าห้าตรงนี้ถ้าจะเสี่ยงผมคิดว่าเสี่ยง short น่าจะดีกว่าครับผม
อ๋อฮะฮะ
ครับ
ก็ short ดีกว่า เพราะเทรนด์ยังลงอยู่นะ
ครับ รับ short ตรงอ่าเก้าห้าสองถึงเก้าห้าห้าโซนนี้นะครับ แล้วถ้า rebound กลับขึ้นไปเก้าห้าแปดขอเป็นจุด stop loss สถานะ short นะครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ จากคุณธีรศักดิ์นะคะ
ครับ ครับผม
เข้า long ที่ เก้าห้าสอง เก้าห้าห้า stop loss เก้าห้าแปด นะคะ
อ่า short ครับผม
โอ้โทษโทษโทษ
ให้ short ครับ ให้ short ครับ
ดิฉันพูดผิดนะ เสียเสียนะ
ครับผม ให้ short ครับ
short ค่ะ แล้วลงไปปิดที่ถ้าลง
อ่าถ้าถ้าลงนะครับ ตรงเก้าร้อยสามสิบจะเป็นจุดขายทำกำไรสถานะ short ครับ
จ้ะสิบยี่สิบจุดนะ
ครับผม ครับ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  stop loss เก้าห้าแปดนะครับ
เอาเอาเอา จ้ะจ้ะ short นะขา
ครับผม
short ขา short
ครับครับผมครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ